เอลินคะ หนูมาที่ไหน หนู
น้ำตก
อยู่ไหนคะลูก
ครับ
น้ำตกสนุกไหมครับ ลงสิลงสิ ลงสิครับ ลงนะหนูลงก็ไม่เอาหนูลงเลย หนูลงหนูลง
ไม่ลง
อ้าวไม่ลงกลัวเหรอครับหนูกลัวเหรอลูก ฮะหนูกลัวเหรอครับ สนุกอยู่นะพี่ตังอยู่ไหนพี่ตังอยู่ไหน
นี้ครั้งกับ
พี่ตังอยู่ไหนพี่ตังอยู่ไหนลูก พี่ตังอยู่นู่นสตางค์โบกมือหน่อย โบกมือหน่อยสตางค์โบกมือหน่อย โบกมือหน่อย <laughs> พี่ตังมีเพื่อนแล้วนะครับ ตรงนู้น อันนี้เป็นน้ำตกชั้นที่1นะครับ หนูเอลินกลัว เอลินกลัวไหมครับ กลัวไหมลูกหนูกลัวไหมครับ กลัวค่ะ
ตอนนี้มาตอน1 ขวบกับอีก9 เดือนนะคะ
มีปลาไหมหนูมีปลาไหมลูก
ปลาอยู่ไหนคะเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย น้ำใสมากเลย โอ้ยดูพี่ตังดูพี่ตังพี่ตังมีเพื่อนเล่นแล้วพี่ตังมีเพื่อนเล่นแล้ว
ไม่จับไว้ไม่ต้องกลัว
เอลีไม่มาเพื่อนๆกันลูก
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใหม่ลูกสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีจ้า
เอ้ยกินหัวแม่กินหัวแม่